สีฟ้าซ้ายมือ
นี่ไง
สีฟ้าซ้ายมือ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้พี่พี่ฟ้าซ้ายมือเลย เป้านั่งอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวขออนุญาตค้น รถบ้านคน ผู้หญิง
ประตูอยู่ด้านโน้น
ผู้หญิง
ไปไป กัญชงกัญชาเอาไป
เรียบร้อยนี่ไง
ยายา
กัญชา
เอา
เส้ตรงแกงเอา
ใช่ มีแต่ เครื่องมือเออเอาเอามา มึงเปิดเปิดดูดิ
มึงขีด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 มึงดูไฟแช็ก
นั่งนี่มาข้างๆเหม็นกลิ่นกัญชามาก
เอ้ารอเขาชี้ตัว
ให้เขาชี้ตัวก่อนครับ
เขาชี้ตัวก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเจอแล้ว
เจอตรงไหนเนี่ย
นี่บนหลังคาเนี่ย
ไปป่ะ
โอ้โหใช่กลิ่นเฉยเลยเนี่ยนี่อยู่ในนี้เนี่ย
แหมหาตั้งนาน
หาตั้งนานทำไมไม่บอก
ใครตาดี
ผู้ใหญ่ตาดีจริงเลย
เปล่าหยิบไปหยิบมาไง เล่นหยิบไปหยิบมาก็เลยมาเจอ
เจอไหนผู้ใหญ่
นี่นี่ไง
สายนี่แหละ
ในบ้านในบ้านนะ
กี่เม็ด
กี่เม็ดเนี่ย
อ่าได้ได้
เลยไปกันก็ดิ่งดิ่ง
สุดยอดสุดยอด บัตร
ตกลงตัวคนนั้นมีไหม
อะไร
ยังเรียบร้อย
อ๋อนี่นะครับ
เจอเจอ
ส่องไฟฉายหน่อย
เจอเท่าไหร่
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
พี่ถ่ายยังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโออยู่ ไอ้ใช่ไหม
ไอ้ไอ้
เสพหรือว่าไงเนี่ย
เสพครับ
เสพอ่ะมีเท่าไหร่ตอนแรกตอนแรกมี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 เยอะไหมเหลือแค่เนี้ย
ก็แบ่งซื้อเข้ามาห้าร้อยพัน
เออยายา
เปล่าครับ
เข้าไปก็นานเลยเรียบร้อยไปแล้วเข้ามากันไม่ชั่วโมง
เดี๋ยวผมเอาในรถก่อน
ไม่ได้เข้าบ้าน
ระหว่างตรวจเราไม่ได้ให้นำ
มันบอกอยู่คนเดียวด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เออ
ตะกี้ถามบอกว่าไป
เอาเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้จบ
อันนี้อันนี้ยาของใคร
มาอย่าดื้อ
รับสารภาพใช่ไหม
มาแล้ว
ตอนตอนผมไม่รู้เรื่องอันนี้ผมซื้อมาไว้ใช้เองครับ
จะเชื่อได้ไหมคำพูดอย่างพวกเราอ่ะ เคยติดเปล่า
นะครับไอ้แบบนี้ผม ขอไว้ได้ป่ะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบรถเก๋ง
เดี๋ยวให้พ่อไปเอาแล้วกัน เอายืนทางนี้ยืนข้างหลัง คนเดียวก็พอแล้ว ไปรีบถ่ายกันสองกล้องแล้ว
ให้ให้ให้ขี้เกียจก็
มา มาถ่ายก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวเข้าไปสอบสวนมันตรงนี้ไม่ใช่มาประมาณสองอาทิตย์นะก็เคยมาหาข่าว ก็มีคนที่ กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมามั่วสุมเยอะตอนเช้าๆแล้วก็ มีข่าวว่ามีการจำหน่าย วันนี้ก็เลย ขอสนกำลังทหารมาสนธิกำลัง เข้ามาตรวจสอบตรวจสอบก็พบยาเสพติด มีไอซ์กับมีร่องรอยการเทลงใน โถชักโครกนะก็ ถือว่าได้ในปริมาณน้อยที่จริงๆการข่าวนี้ว่าตรงนี้มีขายเป็น เป็นหลักพันเม็ดนะแต่แต่เราก็ตรวจยึดได้เล็กน้อย